สิ่งสำคัญคือ เราพออยู่พอกิน อุ้มชูตัวเราได้ ให้มีความพอเพียงแก่ตัวเอง พึ่งตนเองได้หมายความว่า ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างไม่เดือดร้อน มีความเป็นอยู่อย่างประมาณตน มีกินมีใช้ตามอัตภาพ แล้วที่เหลือจึงขายเป็นรายได้ต่อไป พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธาน ที่ทรงต้องการให้ราษฎรสามารถดำรงชีวิตได้อย่างไม่เดือดร้อน มีความเป็นอยู่อย่างประมาณตน มีกินมีใช้ตามอัตภาพ แล้วที่เหลือจึงนำมาขายเป็นรายได้ต่อไป
วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดำเนินงานที่มีประโยชน์ สามารถช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต นักเรียนนักศึกษา บุคลากรของวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนให้ดีขึ้น จึงได้จัดตั้งโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนขึ้น โดยได้รับการประสานงานจากนายประเสริฐประกอบศักดิ์ ฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จังหวัดอุดรธานี สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต นักเรียนนักศึกษา บุคลากรของวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนให้ดีขึ้น มีอาหารการกินอย่างพอเพียง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แม้จะมีฐานะยากจนก็ตาม มีการจัดทำแปลงสาธิตภายในวิทยาลัยที่เหมาะสม สะอาด สวยงาม ร่มรื่น มีแปลงสาธิต ปลูกพืชผักสวนครัว เช่น มะละกอ มะเขือ ข้าวโพด ผักกาด หอม ตะไคร้ มีโรงเรือนสำหรับเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ และบ่อสาธิตสำหรับเลี้ยงปลา โรงอาหาร ในอาคาร มีการใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม เพื่อรักษาความสะอาด ปราศจากกลิ่น เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจในการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ระหว่างธรรมชาติ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการพึ่งพาตนเอง เพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน โดยการนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ มาใช้แทนสารเคมี ในการเกษตร การประมง การปศุสัตว์ และการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ ให้แก่นักเรียนนักศึกษา บุคลากรของวิทยาลัย และประชาชนในชุมชน การใช้วิธีทางธรรมชาติต่างๆ จะช่วยสร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ทำให้นักเรียนนักศึกษา บุคลากรของวิทยาลัย และประชาชนในชุมชน สามารถพึ่งพาตนเอง มีกินมีใช้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดนวัตกรรมที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ และเมื่อนักเรียนนักศึกษามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็จะช่วยลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้คนในชุมชน ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้มากขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีของคนไทยทุกคน ต้องมีความตั้งใจในการจะนำวิถีทางธรรมชาติ มาใช้แบบพออยู่พอกิน ลดรายจ่ายในครัวเรือน เพิ่มรายได้ เพื่อช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และเป็นแนวทางสำคัญ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้คงอยู่ต่อไป เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
ชีววิถี สารพัดช่างอุดรธานี เฮ้